ส่งรถครับหนึ่งคัน คืนนี้ All New Vios จอแดงแบบนี้ก็คือตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปแบบนี้ ถ้าคนที่เคยขับก็จะรู้ว่า หนักกว่าเขาเพื่อนนะฮะ จะวิ่งสู้ตัวโลไม่ได้นะฮะ อ่ะ test หน่อยฮะ ส่งรถ All New Vios Auto Turbo นะแจ่ม AZC จัดให้ครับ รถผู้ใหญ่ ขอ boost น้อยๆ บอกอยากแรง แต่อยาก safe ด้วย จัดให้ ศูนย์จุดสาม พอ เดี๋ยวเรามาดูฤทธิ์ของ รถที่ boost เพียงแค่ ศูนย์จุดสาม นะฮะ จูนไม่เค้นเน้นใช้งาน อ้าว เกียร์ดี โห เร็วไหม เร็วไหม เผลอแป๊บเดียว โอ้ยยังเหลืออีกเยอะครับ ยังไปได้อีกเยอะ จบนะ บูทน้อยก็แรงได้ครับ ขอให้รู้ limit ใช้กันยาวๆ อ่ะ ดูช่วงอัตราเร่งเป็นไง และที่สำคัญครับ ไม่จำเป็นต้องแว้น ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเสียงลั่นโลกและถึงจะแรง นะขับดีๆผู้ดีผู้ดีก็ขับได้ แอร์เย็นเบาะนุ่ม อ่าเข้าหมู่บ้านรับหญิงก็เงียบๆนิดนึง นะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเฮีย จะไปรับสาวแม่ง แม่ยงแม่ยายพ่อตาถือปืนรอเลย นี่เงียบๆนะขับได้ นะ โอ้โหกดทีนี่วัดวัดแหละ กดทีนี่วัดน่ะ ฟรีอ่ะ โอเคนะจ๊ะ ส่งรถหนึ่งคันจ้ะ All New Vios Auto Turbo AZC กล่อง Octane Max โฟร์ Boost ศูนย์จุดสาม นะจ๊ะ สวัสดี